สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะพาทุกคนมาชมวัดพระแก้วกันนะคะ พอเราเดินเข้าไปในเขตวัดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อใส่เสื้อแขนกุด แล้วก็คุณผู้ชายก็ใส่กางเกงขาสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยออกมาเช่าชุดนะคะ เช่ากางเกงแล้วก็เช่าเสื้อที่จะใส่คลุม เขาถึงอนุญาตให้เข้าไปภายในวัดพระแก้วได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าคนไทยต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่นุ่งกางเกงขาสั้นก็ต้องไปเช่าหรือว่าไปซื้อกางเกงมาสวมทับ ถ้าเป็นเสื้อแขนกุดก็ต้องไปหาเสื้อมาใส่คลุมค่ะ พอเราเดินเข้ามาก็มาเจอขบวนของ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์นะคะ ก็กำลังเปลี่ยนเวรกันพอดีเลยค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้ว เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังนะคะ วัดพระแก้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตที่อัญเชิญมาจากอาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์หรือประเทศลาวในอดีตค่ะ บริเวณนี้ก็คือพระศรีรัตนเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงลังกา สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงอัญเชิญมาจากลังกานั่นเองนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติเลยนะคะ ที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ต่างก็ให้ความสนอกสนใจในวัดพระแก้ว หลายคนก็มากับกรุ๊ปทัวร์นะคะ ซึ่งก็มีมากมายหลากหลายจริงๆเลยค่ะ วันที่พี่อ้อไปเยี่ยมชมวัดพระแก้ว ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลายชาติหลายภาษานะคะ ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะคะ ที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจมากขนาดนี้ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ เมื่อเห็นความงดงามของวัดพระแก้วแล้ว ก็อดที่จะหยุดถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายภาพไม่ได้เลยนะคะ สำหรับตัวพี่อ้อเองแล้วมาวัดพระแก้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ แต่ว่าในแต่ละครั้งก็จะห่างกันประมาณ สิบ กว่าปีนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ พอเรามาเจอวัดพระแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าก็อยากที่จะชื่นชม อยากที่จะเดินดูสิ่งต่างๆ อยากจะถ่ายภาพ อยากจะถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะ คือมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมีครั้งหน้าอีกนะ พี่อ้อลืมบอกไปนิดนึงนะคะ เอ่อ สำหรับคนไทยเราเข้าชมวัดพระแก้วฟรีนะคะ ก็ไม่เสียค่าบริการใดๆ ส่วนชาวต่างชาติจะต้องเสียค่าเข้าชมคนละ ห้าร้อย บาทค่ะ วันที่พี่อ้อได้ไปเที่ยวชมวัดพระแก้ว ก็สังเกตว่ามีชาวต่างชาติมากกว่าคนไทยนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเรามาเมื่อไหร่ก็มาได้ใช่ไหมคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะเคยมากันแล้ว พอดีช่วงนี้ประเทศเราก็เปิดประเทศนะคะ ก็เลยทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้น ก็เลยมองเห็นว่ามีชาวต่างชาติประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มาเยี่ยมชมวัดพระแก้วในวันนั้น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เพราะว่าประเทศเราเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้น ภายในวัดพระแก้วมีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ และมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย เราก็สามารถที่จะเดินชมได้ตามอัธยาศัยนะคะ สิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ พระอุโบสถของวัดพระแก้ว ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่งดงาม ภายในประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งมีความงดงามเกินบรรยาย ข้างในอุโบสถห้ามถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ถ้าเราจะซูมจากข้างนอกก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่อ้อก็ได้เข้าไปกราบสักการะพระแก้วมรกตเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เดินไปชมสถาปัตยกรรมอื่นๆอีกต่อไปค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีประติมากรรมภาพฝาผนังนะคะ ซึ่งก็ได้บอกเรื่องราวแห่ง พระพุทธศาสนานะคะ เราก็สามารถที่จะเดินชื่นชมความงามได้ เพราะว่า ภาพฝาผนังต่างๆเนี่ยก็มีความงดงามเกินบรรยายค่ะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมวัดพระแก้วจนเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็เดินมาทางฝั่งของพระบรมมหาราชวังค่ะ ในวันนั้นถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวมากๆ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะคะ เราก็เดินไปชมทุกจุดที่สำคัญของวัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวังค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นส่วนของพระบรมมหาราชวังนะคะ ซึ่งก็มีความงดงามอลังการมากๆ ก็พลาดไม่ได้นะคะ จะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึก ก็ต้องเก็บเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากๆเลยนะคะ เนื่องในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การบูรณะปฏิสังขรณ์ที่ผ่านมา มุ่งอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและศิลปกรรม อันเป็นมรดกชิ้นเอกของชาติ ให้คงความงดงาม และรักษาคุณค่าของช่างศิลป์ไทยไว้อย่างดีที่สุด เพื่อให้วัดพระศรีรัตนศาสดารามนี้ อยู่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดไป พี่อ้อก็คิดว่าชาวไทยทุกคนมีความภาคภูมิใจกับมรดกของชาติที่มีมาแต่ยาวนานแห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าวัดพระแก้วเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ถ้าใครได้มาเที่ยวกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องแวะไปไหว้พระแก้วมรกตสักครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ